เดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปเป็นอุทาหรณ์สำหรับมือใหม่จักหน่อยครับ คลิปสั้นๆนะครับ คลิปบ่ยาวดอก เกี่ยวกับเชือกนะครับ เชือก <laughs> เดี๋ยวผมสิถอดหัวเทียนออกมานะครับ ผมสิเว้ารอบเดียวจบเลยเด้อพี่น้อง ผมสิบ่รำไรเด้อครับ ก็คือว่ามีลูกค้านะครับ ลูกค้าผมแหละมันซื้อเครื่องผมไปนะครับ แต่ว่าบ่แม่นตัวนี้เด้นะครับ อันนี้เป็นไอ้ ผมสิเอามาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งซื่อๆครับนะ เพิ่นซื้อเครื่องผมไปมันเป็นยี่ห้อไอ้แบล็คบูนะครับเนาะ บัดนี้เพิ่นคือว่าเพิ่นใส่ไปสักพักหนึ่ง ตัวนี้มันจะหมดครับนี่นะ แหวนสเตอร์หมดนี่ครับ เนี่ยแหวนสเตอร์สิเนี่ย แหวนสเตอร์มันหมด ทีนี้เขาจะถอดคลัตช์ เขาจะถอดตัวนี้ออกมาครับ เขาจะถอดชุดคลัตช์สเตอร์ออกมาเพื่อที่จะเปลี่ยนแหวนสเตอร์ด้านในใหม่นะครับ มาที่นี่วิธีการถอดนะครับ มันก็มีท่านปรมาอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ที่ลงคลิปบน YouTube ให้ดูนะครับ บางคนก็บอกว่าใส่เป็นหัวเทียนหลอกนะครับ สวมเข้าไป บางคนก็บอกว่าใช้ผ้า เศษผ้ายัดเข้าไป บางคนก็บอกว่าใส่เชือก ใช้เชือกก็ได้ อย่างประมาณนี้ครับเนาะ ไอ้ที่ว่ามาสองสามแบบเนี่ยสามารถทำได้หมดเลยนะครับ บ่ว่าท่านจะใส่เป็น เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ผมหาตัวอย่างก่อน ไม่ว่าท่านจะใช้เป็นหัวเทียนหลอกตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้สำหรับหมุนเข้าไป หมุนเข้าไปเพื่อที่ว่าสิให้ปลายตัวนี้มันดันลูกสูบไว้ เพื่อที่ว่า คือว่าเราต้องการบ่ให้ลูกสูบมันขยับไง เพราะว่าเราจะถอดตัวนี้ โอ้ย ตกลงสิเว้าไทยสิเว้าลาวข่อยนี่ก็ได้ <laughs> เอาสิ เดี๋ยวผมสิเว้าไทยหลายกว่าเว้าลาวดีกว่าครับ เพราะว่ามันมีเอฟซีลูกค้าคนไทยหลายอยู่ เพิ่นว่าฟังบ่ค่อยเข้าใจเนาะ ฟังภาษาอีสานไม่ค่อยเข้าใจครับ ก็คือว่าในกรณีที่เราจะถอดคลัตช์สเตอร์นะครับเนาะ นะ คือว่าเราจะใส่ตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยวพูดซ้ำอีกทีหนึ่ง จะใส่หัวเทียนหลอกก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นผ้า เศษผ้าก็อะไรก็ได้ครับ ผ้าขี้ริ้วหรือว่าผ้าขี้ไม่ริ้วก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ หรือว่าจะใช้เป็นเชือกครับ ในสองสามอย่างที่พูดมานี่สามารถใช้ใส่ได้หมดเลยนะครับ มาที่นี่ เอ้า บอกเล่าดีกว่า ลิ้นเหลือมพันแล้วนะครับ <laughs> ในกรณีนี้ผมจะยกตัวอย่างที่ว่าใส่เชือกครับ เพราะว่าผมเจอมา ลูกค้าส่งมาให้ผมซ่อมนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นถอดเองนะ เพิ่นใส่เชือกยัดนะครับ เพิ่นเคยเห็นผมลงคลิปใน YouTube นะ ที่ว่าใส่เชือกยัดเข้าไป แล้วก็ใส่อันสามขาตอก หรือว่าใส่ประแจตอกตัวนี้นะครับ ตอกเพื่อที่สิเอาอันแผ่นคลัตช์ออกมาครับ ตอกป๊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 อกไปเรื่อยเนาะ ครับ บัดทีนี้ปัญหามันเกิดจากหม่องใดติ มันเกิดจากว่า ไอ้เฮายัดเชือก เรายัดเชือกเลยเข้าไปลึกเกินครับ ทะลุมาด้านหน้านะครับ นี่ครับ นี่ปัญหามัน เดี๋ยวผมสิเบิ่งเด้อ เดี๋ยวผมสิบอกวิธีการไอ้ใส่เชือกยัดหรือว่าใส่ผ้ายัดนะครับนะ ว่าเฮาสิยัดแบบใดมันถึงสิถูกวิธีนะครับ บ่แม่นว่ายัดมั่วๆเด้พี่น้อง เนี่ย ถ้าท่อไอเสียมันอยู่ในลักษณะ เดี๋ยวผมเบิ่งเด้อ ผมสิดึงตัวนี้เด้อ นี่ตัวนี้ครับ ผมจะดึงให้ดูลูกสูบด้านในนะครับ จึ๊บ เนี่ย ถ้าลูกสูบมันอยู่ลักษณะนี้นะพี่น้อง นะ ให้ ห้ามยัด ห้ามยัดเลย ว่าง่ายๆคือว่าอย่ายัดให้มันเลยออกมาจาก อย่ายัดให้มันเลยออกมาฝั่งนี้ หรือว่า ชิดริมนี้นะครับ เพราะว่าปัญหามันจะเกิดก็คือ มันจะเกิดจากไหนที นี่มันจะเป็นลักษณะนี้นี่ครับ ทำเลยออกมานะ เดี๋ยว ผมยัดฝั่งน้ำพุดีกว่า จะได้เห็นภาพเลย นี่ครับ นี่ก็คือว่ายัดเข้าไปเนาะ ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปเรื่อยเนาะ ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป บัดนี้มันเลยออกมาครับ มันเลยมาฝั่งนี้ นี่เดี๋ยว ผมนี่สมมติว่าเฮ็ดให้มันเลยเด้อ เป็นการไอ้แสดงนะครับ เป็นการแสดงนะครับเด้อ ผมสิเอามือดึงก่อน สมมติว่ายัดเข้าไปเยอะแล้วนะครับ สมมตินะครับ สมมติว่ายัดเข้าไปเยอะแล้ว นี่ครับ ในกรณีเสือกมันเลยออกมา ไอ้มันเลยออกมา เฮาแนมบ่เห็นเนี่ย เพราะหยัง เพราะว่า ท่อไอเสียมันบังอยู่ นึกภาพว่า เฮาบ่ฮู้ว่าเสือกมันเลยออกมา มันเลยเข้ามาใน มันเลยออกจาก ในห้องเสื้อสูบออกมา ตรงท่อไอเสียตรงนี้ ปัญหาจะเกิดก็คือแบบนี้ครับ บัดนี้ บัดทีนี้พอเฮายัดเต็มแล้วปุ๊บ เฮาก็ดึง เฮาก็หมุนตัวนี้แม่นบ่พี่น้อง เนี่ยปัญหามัน เนี่ย เฮาก็ทำการต่อแม่นบ่ เฮาก็ดัน ดัน ดันให้มันสุดแม่นบ่ หมุนดันไป ดันไป ดันไป มาทีนี้ <laughs> เฮาก็ต่อไปเลยแม่นบ่ คือว่าหมุนออก หมุนด้านขวาเนาะ เฮาก็ต่อปัง ปัง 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 มันก็แน่นครับ มันแน่น ทีนี้เชือกมันคาครับ นี่ เชือกมันติดอยู่ตรงนี้ทีนี้ครับ นี่ ไอ้ลูกสูบด้านในมันดันเชือกเกินไปครับ มันดันเชือกเกินไป มาที่นี่ ไอ้ฝั่งหนึ่งนี่มันติดอยู่ตรงนี้ มาที่นี่อีหยังที่ปัญหาคือว่า ดึงเชือกออกมาได้ครับ พอเราถอดตัวนี้ออกมาแล้วปุ๊บ เราถอด สมมติเราถอดมาแล้วเนาะ ออกมาแล้ว วางไว้เรียบร้อย มาที่นี่ที่ดึงเชือกออก มาที่นี่ <laughs> เรื่อง สมมุติว่าดึงบ่ได้เด้อ สมมุติว่ามันดึงบ่ได้ เพราะว่าไอ้ความเป็นจริงมันก็ดึงมาได้แล้วครับ เพราะว่ามัน <coughs> หนีบ ไอ้ตรงไอ้ลูกสูบน่ะ มันดันขัดกับริมไอ้ริมสูบไว้ตรงเมื่อกี้นี่ครับ ดึงออกมาได้ นี่แหละปัญหามันครับ บัดทีนี้ก็ทำการถอด <laughs> ถอด เฮ้ย จะได้ดึงออกมาได้ ทำยังไงก็ดึงไม่ได้ครับ ก็เลยส่งมาให้ผมซ่อมครับ ผมก็จัดการกระแทกครับ ต่อกันได้ก็ไม่ได้ ต่อกันได้ก็ไม่ได้ครับ และสุดท้ายก็ต้อง ทำลายเสื้อสูบนะครับ เสื้อสูบพังเลยนะครับผม เพราะว่ามันกระแทกบ่ได้ มันคือว่ามันตอกแน่นแฮงนะครับ แล้วมันบ่สามารถที่จะเอาเชือกได้ นะครับ เนี่ย คือว่าการต่อเนี่ยพี่น้อง ส่วนมากไอ้ เขาสิบ่ค่อยมีเครื่องมือทันสมัยแม่นบ่ เขาก็ใส่ค้อนตอกแม่นบ่ล่ะ เนี่ยครับ ใส่เข้าไป ปัง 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 ตอกเข้าไป ความตอกเนี่ยมันแน่นนะ มันแน่นครับ มันแน่นแฮงเลยครับ มันทำให้เชือกนี่ขัด ปลายเชือกเนี่ยครับ มันติดตรงเนี้ยเนี่ยครับ มันติดบางอย่างคักเลยครับ มันติดจนพับเลยนะครับ ครับ แล้วก็บ่สามารถที่ถอดเชือกได้ แล้วก็ส่งมาให้ผมซ่อม ผมก็ถอดเสื้อสูบ ถอดเสื้อสูบออกก็ไม่ได้อีกครับ มันติดอย่างแน่นเลยครับ ถึงกับต้องทำลายเสื้อสูบ ทำลายเสื้อสูบเพื่อที่จะเอาเชือกออก และสุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนเสื้อสูบใหม่ นะครับ อย่างประมาณนั้นครับ แต่ว่า บางอันก็ถอดได้อยู่นะครับ อันนี้ผมเจอมาหลายนะพี่น้อง เอาฟังนะ ผมเจอมาเยอะมากๆครับ อาการที่ว่าลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ อันนี้น้ำมัน 2T ครับ บ่แม่นโฆษณาเด้อพี่น้อง พอดีผมลืมมาออกครับ ออกก่อน เดี๋ยวสิว่า โอ้ย ทำท่าโฆษณาน้ำมัน 2T เขาสิไปล่ะนะครับ บางเคสก็เอาออกได้ครับ บางเคสก็เอาออกไม่ได้นะครับนะ อันนี้บอกให้ฟังหลาย พูดให้ฟังหลายๆรูปแบบ โอเค มาที่นี่วิธียัดที่ถูกวิธีนะครับ ผมจะบอกเด้อ เดี๋ยวดึงมาก่อน อ้าว <laughs> แน่น หัวแน่นอีหลีบ่ อ้าว เฮ้ย งานเข้าแล้ว <laughs> แน่นอีหลีวะ เดี๋ยวก่อนเด้อครับ <laughs> สมมุติแน่นอีหลีวะ เดี๋ยวก่อน อึ๊บ ขยับก่อนเด้อครับพี่น้อง วิธียัดเชือกที่ว่าถูกวิธีนะครับ วิธียัดเชือกที่ถูกวิธีก็คือ ให้เรามองเข้าไปฝั่งนี้นะครับ หรือว่าที่ถอดท่อไอเสียออกมา เพื่อให้มันแนมเห็นก็ได้นะครับ ถ้าบ่ชำนาญนะ แต่ว่าถ้าชำนาญแล้ว เราใช้อะไรก็ได้ครับ แหย่ลงไปครับนี่นะ แหย่ลงไปตรงช่องหัวเทียนเนี่ย แล้วเราก็ดึงชุดสตาร์ทครับ ดึงให้มันดันขึ้นมา ให้มันดันมาสูงๆเลยครับ ประมาณนี้ เฮากาวครับ เฮาก็งัดลงไปขึ้นนิดนึง อึ๊บ ประมาณนี้ครับ กะว่าบ่ให้ลูกสูบมันเปิดนะครับ เนี่ยครับ ให้ลูกสูบมันอยู่ในลักษณะปิด เดี๋ยวเด้อ เป็นมั่วๆ ว่ะ เห็นบ่ ให้ลูกสูบมันอยู่ในลักษณะปิด ปิดรูนี่เลยครับ ให้มันปิดรูนี่เลยครับ เชือกมันจะอยู่ด้านบนลูกสูบนะครับ เชือกมันจะลงมาเชื่อมต่อรูนี้ไม่ได้ เข้าใจบ่ เข้าใจ บ่เข้าใจก็ต้องเข้าใจละนะครับ ละประมาณนั้นแหละครับ โอเค วิธีการยัดเชือกนะ เอาตามนี้เด้อ นะครับ อ่ะ เอาส่ำนี้ละ อู้ พอดูในสนะ ส่ำนี้นะที่เข้าใจ พอลูกสูบมัน ไอ้ตรงลูกสูบอะ ด้านบนอะ มันเลยปากท่อไอเสียขึ้นมาแล้วปุ๊บนี่ เชือกนี่มันสิบ่สามารถ มันจะไม่สามารถดันทะลุออกมาหาช่องผ้าไหมนี้ได้ครับ ช่องท่อไอเสียมันจะออกมาไม่ได้นะครับ เข้าใจว่าเขายัดเข้าไปมันก็สิม้วนกัน ยัดเข้าไปเยอะแค่ไหนมันก็จะม้วน ม้วน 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 ม้วนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะ นี่ เพราะว่าเขาปิดท่อไอเสียไปแล้วไง ยัดเข้าไปเลย ยัดเข้าไปเลยครับ ยัดเข้าไปเลย วันนี้ก็ทำการตอกเลยครับ ตอก เจ้าที่ตอกแน่น แน่นมันไปได้แล้วแต่ครับ ก็สามารถดึงออกมาอย่างง่ายๆได้ ได้สบายๆ โอเค โอ้ นี่ขนาดว่าสิบอกเขาเดียวเลยเนี่ย โอ้โห ฟันซับหลายนาทีเลยนะครับ